เอาจริงแล้วไอ้เหี้ยบนโลกมันมีไม่กี่สิ่งหรอกที่มันมีไว้ใช้หล่อเลี้ยงคนได้อะ LKZ 94 Round the world.
Fisso, turn that shit up.
<laughs> THAIPEACE THAIPEACE ANAPANASATI WORLD. เพราะว่าแม่งไม่ว่าจะมากหรือว่าน้อยสุดท้ายแม่งก็ลงไปนอนคับโลงเหมือนกันหมด <laughs> If you know you know. Hey.
Problematic got the beef.
คือลาลับจาก industry ไปให้เวลาบ้อง ไม่ตายจับไม่ตายอยู่และกูไม่ลาบ้อง เพราะก็จะมีอะกูต้องรอไม่มีเวลาท่อง กูเห็นพวกความมันพูดแค่ว่าไม่มีเวลาคล่องก่อนพาตัวกูไปลงในแลบไปก่อนสักเจ็ดหลุมกว่ากูจะพามันมาได้ฝนหานี่เจ็ดขุมหาเหวอะไรที่มึงหวังมึงฝ่าสักเจ็ดสุมตอนเพลงมึงอัดกูถอดปลั๊กเพราะฟังแล้วเจ็บหูดอกไม้กูมาจากทางสติทำให้กูหลับไหลเพราะโลกไม่สวยอย่างที่มึงเห็นเลยทำมึงผลักไสมันตอนมีเธอกูไม่มีก่อนมึงอยากจะกลับไหมแต่กูเป็นกูกูอยู่แบบนี้ใครแม่งจะกลับไว้แต่กูสตาร์มึงยังอะไรบอกแค่ต้องหาเงิน กูบอกกับแม่กูบอกกับยายแค่ว่าต้องหาเงิน และใน stay ที่กู stay มีแค่ต้องหาเงินถ้ากูจำได้ทุกความรู้สึกในวันที่มาเมิน และที่กูอยู่มันไม่มีเธอทำได้แค่คิดถึง เป็นเพราะตอนนั้นกูเงินไม่มีเธอเลยไม่นึกถึงมันเพลงก็ส่งไลน์มาดอไปให้ความคิดถึง ส่งผ่านเพลงไปถึงนู่นแม่เธอไม่คิดถึงกูมีหลายความรู้สึกกูเลยมายัดใส่เพลงกูเพลงพวกมึงเสือกมีแค่เย็ดกูไม่ได้ stay กูจะมัดจะยอมจะพร้อมทั้งทีบอกมาเจอเกมกูกูจะได้จัดยำให้ทีเดียวส่งมึงลงเมนดูคือลาลับจาก industry ไปให้เวลาบ้อง ไม่ตายจับไม่ตายอยู่และกูไม่ลาบ้อง เพราะก็จะมีอะกูต้องรอไม่มีเวลาท่อง กูเห็นพวกความมันพูดแค่ว่าไม่มีเวลาคล่องก่อนพาตัวกูไปลงในแลบไปก่อนสักเจ็ดหลุมกว่ากูจะพามันมาได้ฝนหานี่เจ็ดขุมหาเหวอะไรที่มึงหวังมึงฝ่าสักเจ็ดสุมตอนเพลงมึงอัดกูถอดปลั๊กเพราะฟังแล้วเจ็บหู ดอกไม้กูมาจากทางสติทำให้กูหลับไหลเพราะโลกไม่สวยอย่างที่มึงเห็นเลยทำมึงผลักไสมันตอนมีเธอกูไม่มีก่อนมึงอยากจะกลับไหมแต่กูเป็นกูกูอยู่แบบนี้ใครแม่งจะกลับไว้แต่กูสตาร์มึงยังอะไรบอกแค่ต้องหาเงิน กูบอกกับแม่กูบอกกับยายแค่ว่าต้องหาเงิน และใน stay ที่กู stay มีแค่ต้องหาเงิน เพราะกูจำได้ตอนกูไม่มีนะแม่งคือหมาเมินไอ้สัตว์